ยีกำ yeah, ลังตอกอยู่โอ้ขักเลยขักเลยมีแต่ว่าอันนี้อนาคตต่อไปนี่คืออ่าเป็นประเภทพวกอปลูกพักปลูกมีเนาะปลูกปลูกพืชที่กินได้ต่างๆไปหาวางขายอยู่ตลาดน้ำเน่เนาะออกขายนอกก็ได้โน่เพราะว่าเขากับเป็นพอค่าแบบอซื้อซัดซื้อไปัางมาเนี่ยกลายลายปีเล้วมันบอน โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC เบอร์สุขสุขคนเดอน้อนพอพี่้องเลยบพรว่าชิวไกลอยู่ไกลเนาะมาพบมาพ่อกกับเบ้าจิตอุทุมพรคือเก่านอพอพี่้องเลยก็คือเมื่อนี้เนาะทางบ้จิตเองเนอะพาทุกคนมา,าเยี่ยมยามเนาะมาหาทางน้องอึ้องเพิ่นมันนี่ก็ไดพี่รองเลยเพราะว่าประมาณ สองวันนี่แหละเนาะที่ว่าทางบริจิตเองกับบริมาทางครงอบครัขวของเพื่อนก็มีทั้งทีมงานใอ้เพื่อนน้องพ่น้องมาถ่ายคลิปหรือว่าอัปเดทนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์นซูเมอร์ซอรเนาะส่วงทางบริจิตเองกับบางที่ก็มีโอกาสพี่น้องมีโอกาสก็ได้เข้ามาเนาะแต่ก็เข้ามาอยู่หรอกเนาะ้อพี่น้องเลยการมอนี้ก็คือว่าเนาะมีทัท้งงานให้เพื่อนเอาเครื่องเอาของมามอมน้ำเนเนาน้อพี่น้องอุปกรณ์นะนะต่างๆนี่แหละ เมื่อนี้เดี๋ยวทางบุจิตเองกาซีเขาไปเบิ่งว่าเมื่อนี้เนาะจ่ากที่บ่าวไปมาเมื่อนั้นมีอย่างแน่พี่น้องเลยมีอย่างเปลี่ยนแปลงเนาะพ่อพี่น้องปั๊สน้องพ่อพี่น้องจะไหนก็เขาไปติดตามพรบส่งน้ำกันในเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยโอเคในเดีเนาะอันนี้จะเป็นเฮือนซันลันเป้นของเพิ่นปะเดี๋ยวทางบุจิตเองชีพาทางทีมงานเนาะมาทักทายสบายดีครับผมเองพี่น้องก่อนสีเข้าไปเยี่ยมยามตั้งใจทั้งนาน้องอึ่งเพิ่นกระได้นาะพ่อพี่น้อง อ่าสบายดีซีนุ่มสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีบ่าวบุญสบายดีสบายดีสบายดีเนาะอ้มื้อเท่ห่งบักโอ๋มื้อนี้มีแนวมาน่ะอันน่ะซพเพิ่นอีกบ่มื้อนี้มีบ่มีแน่เนาะเอาไยนพ่อพี่น้องอืมกะยบ่พอแม่นบ่พอแล้วบาดนี้ เรียบร้อยแล้วเป็นคักแล้วบันนี้เนาะช่งมาหอนบ่เป็นนั่นนะโอ้มอเดิลเนาะมอเดิลเนาะมอเดิลเนาะโอ้วอาเตียงนด้เป็นคนสร้างพี่น้องเลยเตียงสร้างของมอเดิลนอนนอยสบายดิน้อยๆแบบมอเดิลนอนนะเน้อยกับมอเดิน แบบสัวเดียวเลยเนาะเออดึงมาดึงตอกกันนะเฮ็ดเฮ็ดโมเดิร์นอย่างเดียวเลยซมื้นี่นะเออแบบว่าเป็นเอกลักษณ์เลยแม่นบ่ตูบเอาตูบตูบยะนางกโมเดิร์นไหนบ่มีเฮ็ดให้อยู่บ้านข้างือน้องทงอ่ะเนาะว่าซั่นเนาะแต่ว่าแต่ว่านี่น่ะอ่าแบบง่วงนอนนะเบ่ได้ก็พอได้อนะผักเาเนาะอนเนาะตามไย่อเฮือนชาเพิ่นอือว่าไงก็เป็นไดชาย่อเฮือนเพิ่นดู อันนี้ทางลุงเหยนันงเนาะยหงกอดเนอนบ่เนก็บเนบก็บไปกอไปกอนบออนนนบอดนอนี้กอเนี้นอกองเนไเนี้ป็นบตเรมนี้นบอกดนนอกเกัน หมดหมดสางอางยตัวนี้กะเขากับบุญยบุ้ว่าง่ายซะต้องรอรออีกเนาะอะไรกับเขามีอย่างว่าเขาซื้อมาเป็นบางอย่างบางอย่างมาก่อนเนาะกับพืชอย่างเส้นปูนนี่อย่างซี่เขากับยำมันยำผลเขากับบุ้ก้าซื้อมาเป็นหมด่ะแม่เขซื้อมาแข็งไหมเนาะแข็งย่างมันแข็งมันอย่างเพราะว่าปูนี่มันถึงไอไอน้ำกะไอน้ำจะแขงเขาเลย แต่ว่าแบบแบบมองมองเอาไว้ก่อนเนาะโอ้โด้วยด้วยพักเถอะเนาะเดี๋ยวฉีข้าไปทักทายสบายดีครับอนาน้องๆเพันน้องเสียเนาะกำลังเฮ็ดนเล่นนี่นี่ก็ได้เนาะกุมกันอยูกกุมไปเนาะไปเอาเบิ่งเด้อเนาะพอพี่น้องเดียวอ่าคืออ่าขนมนี่แหละพี่น้องไลยมาต้นต้นเถอะบอหะเจ้าใหญ่แล้วเจ้ามากินกระยาเจ้าเนาะเจ็บพี่กันได้เจ็บอยู่บอไปเด้อบ่ตาเด้อเนาะโดย าะล้ซื้อขนต้มขนมเนาะหามาตอนทางน้องๆ่นออ๋มียุงเลยพี่น้องเอยดิเห็นบ่เนาะกางเบี้ยแกมียุงเนาะมุมนี้คบเนาะอืมโดยมีทางมาข้ามเพิ่นกระเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้เพิ่นอยู่อทางในเนาะเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีโอ้เดี๋ยวนี้กำลังเนาะเดี๋ยวนี้เนาะกำลังคืบอยู่เนาะ โอ้สบายดีสบายดีบัวข้าม้วก็สบายดีน้องๆน้ำเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะใส่แล้วพี่น้องเลยเนาะตกผ่าเนาะไก่แล้วเนาะเพราะว่านหนึ่งมากช่วงหน้าผลนิดหนิเนาะอือผ่าเห็ดเนาะพราพี่น้องเลยก็ถือว่าหนังไงหนังใหญ่เติบเนาะไครกลัวอยู่ทั้งงานนิดหนิเนาะแมนบอก แต่ปลาไม่เปรน้เท่าหนีบบริษ wow. ah, nope. um, uh. uh uh ันั <c uh <c uh ่นนว่าไอ้อ่าค pe like. ือปลาใบหนีเลยเนาะมุมบริตัดมันเนาะอืมเอาปลาเอาน้องเอิงโดยแมยเยอะเด้อโอ้คือทั้งนาเมยกับน้องก๋อยพูพุ่บ่บดนี้มาอยู่บนเดียวเด้อเนาะคือเตนเมอรอกับ ตอนเล่งกับรอบเล่งกับเร่นไปหาเพื่อนอีกเนาะไปหาเพื่อนมันก็แรนมาทั้งที่อีกเพราะเพราะจะแงลแางผูนเนาะโอ้จักอีกย่างอี้ยาเนาะพ่อพี่น้องทั้งอันนี้อันนี้บนคนผักเส้าด้วกันนั่นคือเห็ดข้กงยังกันนะผกเบ๊ะกำลังเนาะพ่อพี่น้องในชนบทได้แงมาเลยนน้องึงใช้เสด็งบ่ ใส่สะเดงบ่อ anyway, um, uh, um, ั่นน่ะแบ้น่ะตะเก้าน่ะเออใส่สะเล้งนี่ตะเก้าน่ะใส่สะเดงเนาะดูมันนอนุนหัโอ้ยกําลังตอกเนาะพ่อพี่น้องอืมครับปกติกคือ่ใส่บ้มานี่กบ่ได้ใส่เบิดบาดเดียวอกเนาะมันบ่ได้ต้องต้องเทียวเนาะ เก่าบ้าการเก่งเงาเถื่อตายจนมันลุกเอขี่กันบึงเถื่อเนี่ยเถื่อโตบตายชับอกแม่โอ้หางเดียวนี่เป็นปีนี้เัไขายแล้วปีนี้เรื่องเบ็ดยังขายขายขายกขายตองโตเบอีนี่นะต๊วเถิดโอ้ยได้ขายล้านนึขงอขาสุนัขผับตานกับโบชันอืมเบ็ดวงานมันกระเพะนี่หาง่ายแต่ว่าของเฟงเนาะ ออบงเงินห้านึงนี่บ่ได้อันนั้นเด้พี่น้องเอ้ยเบิดไวน้ออ๋อหาซื่อขาหมูแห่แตยังบ่ได้เมื่อก่อนนบ่อืมว่าทั้งอีหยังแน่เนาะทั้งข้าวนแน่เนาะพอพี่น้องเอ้ยงานายบุญสิบ่ได้มื้อนี้อจังได๋ก็อดเอาเนาะอ่าคือตอนนี้ก็เริ่มซินแหละ กันว่าได้เอาน่ะพาทา้งนาเอฟซีเนาะมาทำความหูจักเนาะบ่านะดกันได้เนาะในหูจักกับพวกกลัวของทา้งนาน้องเอิงเพื่อนพี่น้องเองก็คือว่าแน,น,เน,เน,เน่ได้กันว่าดุงเอิงดุงดุงเฮิมเนาะดุงเฮิมเพิ่นบุลงนาไปถามเมื่อนั้นก็<ด>คือสีบูจ<ม>ักถือว่าโอ้ดีใจหลายหน่อยเนาะมีบอนผักบอนเศร้าบอนอาศัยแต่ขนาดเฮือนกระทบอันนี้เพิ่นยังกลัวฮอดเฮือนเขาแล้วเนาะแม่นบอกกลัวฮอดเฮิอ์นนั่นที่ห้องผักเศร้าอยู่ปัจจุบันตะกี้เนาะ วันนี้เชียวแล้วเรื่องบ้าน,นันนี้ทางบอนนี่เล,ลี้ยวใเนาะบอนนี่นอนเรื่องบอนนอนต้องขังกันได้เนาะโอ้ไม่เป็นมีก็มีแน่น้องผู้ที่ชื่อว่าจะได้ชนะน้องเองแอดฮะน้องแอดโอ้มาช่วยเพื่อนบอช่วยน้าบ่าวเนาะเพื่อนบ้านบ้าน,านอย,ย,ออนอยู่ก็วาเลยใ่รก็ตลาด อยู่ก็แพ้ใช้อยู่เพื่อนนั่นกันไม่เท่ากันไม่เท่าพอบางคนนี่หลายคนหลายคนอยู่อ่าก็เลยมาช่วยเพิ่นเห็ดเวียงเนาะหาเงินชื้อเขาบออืมอ๋อแชร์เนาะอ๋อเอาเอาสู้ๆแสร์เนาะแต่ยังไงต้องอึงถือว่าสุดยอดได้เพิ่นกระเดยเนาะตัวนี้น้อยแต่เห็ดเวียงกับกิ้งเนาะ อดแต่สาวคนกควนอนอนตะคนฉนอนอยู่ที่2คน้านอกนแม่นบอนอนเผาดินบอกนอนเผาดินบอกเางลองเจ๊ะอะไรฮอนฮอนม่นบอโอ้ mhm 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 bò mhm mhm bò mhm này. mhm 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 À, chắc lúc à, chắc tàu năm nè nó ở đây đẹp thôi bà à, chơi với con thì như thế hả đừng rồi hả đừng đừng xe máy mình bỏ con xe máy nẹp khẳng nó Điều mình để ta bùn bùn này đây phe nó อ่าคือเมื่อนี้นะ่าได้ชั video, ้นนี้นะพี่น้องมีนี่เชียร์ไดอีกแน่บอกมีมีข้าวเบ้แล้วกับข้าวไก่พ้อบอกดคนต้องต้องหิดคนอ่านเลยเนาะไก่คือว่าน้องก๋อยคือว่าหลายแทบว่ามือนันพนันว่าอือด้วยไม่เห็นบาสุดจอดเนาะ เออแต่ว่ายังบ่ทันได้ไข่หลายแล้วว่าเนาะเออคําว่าไข่นี่อยากกะน่าเอามาย่างอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยต้มกินน้ําเพราะว่าเพิ่นนอนแล้วเ่นขี้ใส่เด้โอ้ให้น้องต้มกินโดๆคือว่าเฮ็ดเนี้คือแบบเออชุมเด้อเนาะตลอดอเนาะอือเอาอดเอาเดี๋ยวก็แล้วเนาะ cứ ừ, thăng đường sau thì có màn mưa này chết sau bóng chết rồi chết sau bóng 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 chết chết sau bóng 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 chết โอ้เพราะว่านึงมานะอ่าเพิ่นบ่อยากหาแซ่บงานเด็กเออเอาหตามนั้นพี่น้องเอ้ยอ่าตัวนี้กอ่าเฮ็ดเฮือนตัวนี้ก่อนอ่าังหญ้านี่คือซื้อบ่ซื้อหญ้ามาใหม่แม่นบ่นี่น่ะโดยคือทางงเิมแม่นบ่งเิมบ่บุญโอ้ไปนํากันไปนํากันเพิ่นจัมานํากันเด้เนาะมีทนาอ่าไผหญ้าแน่บ่น เออกินไก่เนาะขอกไก่บ่ได้ก็ได้อืมโอ้คืออยู่พุ่นนี่คือเพิ่นตัดสินใจให้ไก่นอนแน่นะตัวนั้แต่ว่าตัวตัวนั้นได้สไดฮะหลังหญ้าตัวนหลังหญ้าตัวนดืมาบ่มเอามเอาแม่นบ่เอามาเฮ็ดอกไก่พี่แหละอืมไก่แอนนี้เฮาก็ได้แต่อันนี้คือปเฮาเนาะนี่เนาะเออมาพี่ก็คืออยู่พี่ไดนพอพี่น้องเย หลังจากว่ามีเฮือนมีซานลี่กับปลูกผักปลูกมีแถวนี้ก็โอ้ยเนาะมันงามเด้พี่น้องเลยพออยู่พอกินเนีนนนนนเยเมนเมนเห็นบ่ผนทางตอนที่ว่าข้ามาน่ะเนาะมันขเข้าชสื่อดินนี่กัขเข้าปลูกมันเนาะมันคักได้ตัวนั้นนะพ่อพี่น้องอดินของท่างนะเพื่อนนี่กับขักขึ้นกันนะพ่อพี่น้อง 3 0มคูณสามมันก็ชุดยอดเด้ยนี่เนาะกว้งเด้ยมาเห็ดพักเห็ดหนาขายส่งตลาดได้นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวว่าต้องเห็ดให้ได้เด้อเนาะเดี๋ยวมือ อ่าแน่ละกดอยู่แล้วเนาะอันน่ะอ่าเดี๋ยวสิมาอัปเดตเดี๋ยวสิมายิ้มยามบิ่เถื่อเนาะพพี่น้องเอ้ยได้อัปเดตแน่นอนแน่นอนแม่นบ่กินแน่นโอเคได้เลยได้เด้อได้กินอีก FC เนาะ FC เป็นพยานเด้อเนาะอ่ามาซอมเบิ่งว่าเป็นหมื่นเป็นหมื่นอายคยเพราะว่านึ่งมาน่ะสวนเนาะเฮาผมีตืนกบ่ไคือกันย ต้องต้องมีทึนแน่เนาะพาปลูกไอ้พี่น้องปลูกผักปลูกมีแน่ปลูกปุ๋ยน้ำแน่เสื้อปุ๋ยมาไส่แน่เนาะคือขังนั่นแร้ว้วแล้วขังนั่นเนาะช่างกษีนี่พุ่มขีน่พุ่มานะน่ยตกยุ่เนาะเหมือนบอกจะปลูกเนาะผมไม่ปูกมาอัปเดเลยตายง่าย นี่ผู้อัปเดตแห่โอ <loyal> <cœur> ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆอืมแน่ๆเด้อน้องพี่น้องเดียวก็สิอะนมาอัปเดตให้คับพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิ่งเรื่อยๆนี่แหละอ่าทาง FC เพิ่นมักเบิ่งด้มักเบิ่งครอบครัวดุมันเนาะอ่าครอบครัวขยันพี่น้องเอ้ยอันาโอ้ยเนาะบ่เฮ็ดบ่สร้างนี่ก็ทาง FC เพิ่นก็อ่าบ่ปานใดเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก แบบเดียวกันนัน่นแหละผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนกับสนับสนุนครอบครัวที่่าดูมันแข่ง n h เนาะออด้วดยต่อไปกับชีตอกตูทั้งนั่นลักกับชีโนออนได้บ่หรือ,รอรรรวออ่าจังไรตอกบ้านเนี่ยเลยก,ก็ขอไม่สิบแปดอีก ไม่สิบแปดบเป็นประมาณสองโตไม่สิบแปดบอพ่อบอไม่สิบแปดนี่เห็ดประตูโอ้เห็ดประตูข้างในเลยมันบ่ตันมาอยู่นี่โดยแล้วก็สังกะสีแผ่นหนึ่งเห็นประตูมันบ่โดยเห็ดประตูโอ้ไข่ของไข่เขาอันนั้นยังไม่ทันมีมันบ่โดยอุมทันว่ามีบ้านประตูกะยังถักเลยบ้านยังถักและติดใส่เลยโดยโอ้โดยโดยบ่าเลยก็ได้เนาะแต่มุมมีก็เอาสังกะสีก่อนก็ได้สังกะสีเนาะโดย มีแต่ว่าคือสมมติว่าเห็นแล้วนี่เขาบร์ด้เขาคำบอกคำจ๋าอยู่น้ำข้านี้เนาะดึงขึ้นนี่เลยอ่าเขาไ่ต้องเป็น <m ian> พิธีก็ไ,ได้เนาะอ่าข้นได้ยอยู่ดีมีแหงได้เนาะอ่าคุณและอ่ามีอันน่ะบัตรเพื่อนซานนันเป็นคุณและจึงหามือหายนะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็บอกเชียงเพื่อนกามาเนาะพ่อพี่น้อง ตอกฟางเงีอนเพิ่นว่าเนาะยังมันเลี้ยวเือแต่คือทานโคกเบะเนี่ยเบื้องบนพี่น้องอ่บบบาเบื้งบอกคำถามไทยเพิ่อนก็ได้เนาะอ่าเบื้งดูอ่บบาทำมืจิตเองสิมาอ่าเบ,บ,บื้งทางโคกเบะเพิ่อนกำลังเห็ดอยู่พี่น้องเลยอ่ากำลังมุงเนาะ,ม,นนะมุงตัวนี้เนาะมุงตัวนี้แล้วอ่าแล้ก็เอาแบ่มาพี่น้องเลยอ่าอีบุลล้นพี่น้องอ่าเห็นทางดวงเพิ่มบ่า,บา,บาว,ว่าเอาอีกบุลล้นเพื่นวะเนาะอ่าเดี๋ยวกะ อาสีได้ผ้าทั้งครอบครัวไอ้ไอเพิ่นอามาอยู่น้ำกันแหละแต่ว่าเรื่องไม่เรื่องตอกนี่คือผ้ากันไปหาตัดอยู่ในป่าเนาะนี่เนาะสบายแน่พี่น้องเลยเพราะว่าคือทั้งครอบครัวเนาะอาเดี๋ว่าทั้งเพื่อนซานดันเป็นนี่มันมีป่าพี่น้องเวลายามเพชรยามหอนี่ป่าเนาะมาได้กะคักไดีเลยพี่น้องเลยมี่กะหลังคาเบ้เนาะป้าอ่อนเพิ่นเน่เนาะเพราะพี่น้องได้ดินงามเนาะคักได้พี่น้องเลย จังไรก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะที่ว่าจิตเหนื่อยทั้งกลัวเพิ่นเน้อดีขึ้นพี่น้องเลยทั้งไงเพิ่นก็บอกอู้เนาะคันว่าลุงเพิ่าเพิ่นโบมาสัมภาษณ์เนาะกับบุมีผู้ใดอะณาฮู้กับบุมีผู้ใดเห็นเหมือนว่าเนาะเพราะว่าทั้งครอบครัวนี่ก็ลำบากมาแต่หล่นแหละพี่น้องเอ้เพิ่นบอกว่าเนาะเาจังไรก็คนอื่นก็ขอบุญขอบคุณทั้งอะณาผู้ใหญ่เพิ่นแหละ นะที่ว่าสุ่ยเดือนเนาะครับพี่น้องอ่าที่ว่าพาขึ้นผักคํามาให้ทางน่ะทํางานเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็คือเว้าแน่แหละอ่าก็บ่ได้เข้ามาสุมือคือทางนะอ้ยเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นมีแต่ว่าอ่าบางทีก็่ามือบางทีก็2-3มืออ้ายจังได๋ก็คิดฮดคิดถึงคือเก่าด้เด้อ่านั่นแหละเอ้าเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อก็ได้เนาะอื แต่ว่าตอนแรกนี่ยังสิเมื่อเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่เป็นแบบใดอ่าคือทางน่น้องกอยเมื่ออยู่เนาะนี่กําลังสอบอยู่โอ้ขักเลยขักเลยอันนี้มันไม่เป็นทเิงมันเป็นจังไดม่เป็นงเป็นเิงี่แม่น ไปี่ขินได้ี้ยโอ้อัดบ่โอ้ยอันนั้นคือบนกันพลพระนู่นเลยเนาะกันพลพระนี่เขาหิธาบนได้ได้หนิเนาะเพราะว่าเฮือนคือชิยู่แถวนั่นเม็นบ่ทั้งนี้เม็นบ่กลับมาตั้งตั้งแถวนี้เนาะบพี่น้องบนนี้กะเอาแซนนาะหาบนหิยู่คู่กินก็ได้เนาะในอนาคตเพราะว่าเขากะเป็นเพื่อนหลังแรกได้หนิเนาะกลับมาเห็ดเนาะพี่น้องเลยหลังแรก อันนี้ได้เป็นเพื่อนางเดกเนาะแล้วก็สีสนุถนอมสีเบญาฮักเพลงเพียนมันไหวเนาะาัวเอาเห็ดด้วยน้ำผักน้ำเงือน้ำแห้งของเฮาเลยเพื่อนผู้ใหญ่ฝากมาห้เฮาไปสียักซาไว้ทุกถุกชิงถุกๆุกยางคือเพื่อนเห็นเม็นเม่อีและมานอนเผานอนเผาเนาะของที่ว่าเพื่อนเอามานี่เพื่อเฮาเสียหาเงินได้เนาะมันโอ้ใส่เวลาสี้องเลย ใช่สิ่งใช่ของเพื่อสิหาชนี่มัได้ทางทงชีวิตกันยังหาชุมหาปีกันยังบ่ได้นั่นแหละโดยเพราะว่าเงินเนาะอ่าเบอร์ศิลป์จากทางนาทงผู้ใหญ่เพิ่นนี่คือแบบเพิ่นหักเพิ่นแพงเนาะขัเพิ่นโมหกเพิ่นโมเพ่งนี่เพิ่นกับบวชให้ได้เนาะนั่นแหละนั่นแหละเห็นว่าเพิ่นหักเพิ่นแพงเนาะ เฮากงมีแต่ว่าเออสิ่งของที่ว่าเพิ่นมอบให้เฮาเฮาไงสิ่งทุกอย่าง่ให้ยมันตกเหงืเสียหายอืนยซาด้วยน้ำผักน้ำเหือน้ำแห้งเฮาหละหามาเบิ่งเบิ่งหักซาไว้สิ่งได้เผือสิได้มามีแต่ว่าบ่เมนว่าสิได้มาแบบง่ายๆได้ง่ายห้ไปง่ายมันกะ มดได้เพราะว่าเฮาหูเฮาหูอได้เนาะคุณค่าของเงินมันค่าของเงินหายงายหายงอายหายาเพิ่นก็หายงากคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่กับใครในกว่าเฮาเนาะมันก็เลยอยากให้แบ่งปันน้ำใจกันเพิ่นก็ได้เฉลวสู้ๆเนาะมีแต่ว่าอันนี้อนาคตต่อไปนี่คืออ่าเป็นประเภทพวกปลูกพักปลูกมีเนาะปลูกปลูกพืชกินได้ต่างๆไปหาวางขายอยู่ตลาดนั่นแน่เนาะออกขายนอกก็ได้ เพราะว่าเขากับเป็นพอค่าแบบ<ม>่าซื้อซัดซื้อไปทังมาเนี่็หลายลายปีแล้วมันบ่ขา,า,ายพักขายยังกัเคยขายเคยมันบ่โดยหาดวงดีก็ได้เพราะว่าอยู่ในตลาดตอนนั้นอ่ะกรบบุ้ยค้าขาขาจักเทือก<อ>มีเงินอยู่ล้านกี่ไปซื้อพักทั้งดอนเขียวเดยพอเสิบูไฟเกือบเงินลงเอ,ลเอาเครือ,องมากินก็ซื้อล้านนึงก็ซื้อล้านนึงวันนี้ ต่อมากรบซื่องลานโดยโดยงนลุงเงินนาบเาวนาบ่าหหงโดยกับลงกไปสามคนแข่ามาขายได้เงินติ๊กี้ไหนโดยได้ขายดีเนาะลูกติ๊กหอมรู้หนึ่งสามสิบห้าพันกแพงโอ้แพงๆพงแต่ว่าบไร้ไปเนาะญาติว่าจะได้บัตรกระลาบอันเมียกระซิ่พาไปลกผักตรงกันอยู่พอเอยู่ใช้ยฟังไทยบ่แบบไห ไปทางดอนดอนบวชขามไปถัดพนมเอหอโอ้ไปทางพุ่นบ่โดยดีรถหวางไปกับเมียไปหาโอ้โดยทุกทุกอย่างแบบเคยสู่มากกันยัง่ได้นะสิบห้าปีที่สู่มากกันยังเคยได้อันนี้สิบห้าปีที่บานาโชคหาเงินนี่บ่แม่ทางสุดจรินทุกอย่าง าทางัวาผมเป็นวันรุ่นกห้ามวัดกับโบไรนั่นคือในอดีตนะยามันช้าเนาะน่ะนะมีแต่ว่าตอนนี้เขากะลุยกับปัจจุบันแล้วก็นับตั้งแต่เจ้าของว่าสิบห้าปีมานี่กับด้วยน้ำพักน้ำแห้งของเจ้าของนี่ก็ยังโบได้ขนาดนี้เนาะบัดนี้ก็ใครเนี่ยไปลองไอ้บัดนี้เนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นขอบอกขอบใจดีเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทุกๆคนโดยโดยททรง งินมาให้แล้วก็ส่งกําลังจิตกําลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามเด้อโดยกดแชร์แน่ถ้าเห็นอยู่ช่องใดโดยครัวเฮาเนาะโดยอ่าจังได๋จ้ะครัวเฮาโดย ดีใจแนเนาะดีใจเนาะที่ว่ามีอนาเอฟซีเนาะให้ความสนใจและก็มีทางทีมงานให้ความสนใจเนาะปกติกับเขาก็บมีแต่แบบว่าหาเส้ากินคำน้ำพรมน้ำข้ัวเขาเนาะบ่ได้แบบว่ามีผู้ใดมาถามความเป็นกินข่านี่โบเข่ากินของกินถามและสุกซุกเรบเนาะแบนนี้ก็เอว่า อบอุ่นเนาะบันนี้ก็ได้เนาะมาด้วยความหักแพงพี่น้องเอ้ยมาด้วยความยินดีเออมีแต่ว่านั่นแหละใช่บดทีมงานสายบุญทุกทุกคนโดยโดยโดยบ่ว่าส่งน้อยส่งใหญ่บ่ว่ากันให้ต้อนรับเสมอส่งได้กันถ้าเข้ามาโดยโดยเนาะอ่าก็คือกันเนาะบ่จิก็สู้คือกันเนาะสู้เพื่อครอบครัวคือกันเนาะอันนี้ก็ได้ก็คือกันแม่ให้ลูกเปาไว้ๆโมีเงินทําไว้

อ่าให้ได้นอนไปไว้เนาะให้ได้มาอ่ายู่น้ากันพ่อมนาพ่อมตากันเนาะพอพี่น้องเลยกะเห็นแล้วกะดีใจเลยพี่น้องที่ว่าท้งนาะครอบครัวเพิ่นอ่ารุวมันขยันเนาะแบ่งหน้าที่กันไปพี่น้องเลยอ่าแบ่งหน้าที่กันเห็ดเนาะนี่ดีกำลังอืมอ่าเพิื่อนมาสุ้ง ส่งมเดลมาส่งมาฮอดบางคนก็ได้เนาะก็ดีใจพี่น้องดีใจนําเด้อเนาะคักค่ะค่ะค่ะว่าบนภักบนเศาเนาะพ่อพี่น้องใครกัวอยู่อยู่พุ่นนี่อยู่พุ่นแบบมีแต่ผ้าตังบนว่าจะจะหาเงินซื้อผ้าตังน้ำแน่ว่อซื้อผ้าตังก็โบกุ้มซื้อเขาซื้อน้ำน้ำแน่เนาะพ่อพี่น้องวันนี้ก็มีทั้งอนาบาบุญเบาอนาลุงเฮิร์มเนาะเพื่อได้ซื้อ nhà เนาะ ชื่อหนามานะอ่าใส่อ้น okay ี่น้องพี่น้องเห็ดโคกเบทนะพันวาเนาะไปโอเคเด้อน้องอึ้งอ่าจะได้ขอตัวจบคลิปได้จะได้ขอตัวไปก่อนได้เด้ออ่าโดยเอาอยู่ดีแห้งสบายดีเด้อโดยโดยอ่าบายบายเออโอเคสำหรับพี่น้องนี่เด้ยวนาะทางบริจิตเองกับพาทุกคนเนาะอ่ามาอยู่อ่านี่เพิ่นว่าเนาะฮะทางเอฟซีพันว่าอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าบอยากใส่ ได้งานเด็กเนาะอือไอของงามบ่บ่มีเออห,ห้องน้มเนี่ก็ยังบ่ทันมีเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ,อ้าเบิ่งเด้อเสือกเพิ่นต้องเข้าป่าเด้เนาะพ่อพี่น้องเอา้ามามันทึกเป็นไปดอกพี่น้องเอ้ยปปอลักขัวพี่น้องเอ้ยคักๆๆๆเนาะนี่เด็หลายลักเติบอยู่เนาะมีทั้งบล็อกน้ำเน้พี่น้องเอ้ยจริงคือว่า ทางน่ะผู้ใหญ่เนาะเิันให้ทางน่ะทีมงานเปลี่ยนสะพานบุญให้มีเสาหนาอีกนี่เนาะเจ็ดต้นนี่แหละอือโอ้โดยเนึ่งในแก่ดีมุกดีใจ่มนาเนาะพ่อพี่น้องเขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะผู้ใหญ่เนี่ยนีรถเพิ่นเนาะนี่แก่เบิ่งรอบๆเนาะพี่น้องสามสิบคูณสามสิบเหมืนวะเนาะเข่งได้หนี่เนาะป้าเจ้า กไปสนับพ่อพี่น้องจังไหนก็คือบาเดอร์เดียวทางบัจิตเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปจังไกในกากาขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับสมแล้วก็ให้กำลังใจน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้น้องพ่อพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีเฮงบัจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง